ลูกพลับค่ะพี่ๆ น่าจะกินไม่ทันนะมันก็เลยแบบ คาต้นเนาะ ไม่กล้าเดินไกลนะคะเนาะ ก็ ทำแต่ เดินแต่ทางที่เราคุ้นชินพอเนาะพี่ๆเนาะ เราค่อยมาสำรวจนะคะเราค่อยมาสำรวจ ถือว่าร่มรื่นอยู่นะคะตอนขึ้นไปข้างบนอะ ถ้ามาเดินทุกวันหนูว่าต้องแบบ แข็งแรงแน่เลยเพราะเดินขึ้นเนาะเดินขึ้นเดินลงนะคะ หนูเก็บไปเยอะแล้วนะลูก นี่ค่ะพี่ๆ จะเดินอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวหนูก็จะกลับบ้านนะคะ ไปทำงานบ้านที่บ้าน เห็นไหมคะ พอเริ่มมีแดดเนี้ย พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็พาลูกเล็กมาเดินรับลมนะคะ บางทีก็ พาน้องหมาเนาะนั่งรถเข็นนะคะ มารับลมชมวิวนะพี่ๆเนาะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ น้ำเสียงน้ำมันดังมากเลยนะคะ ต้นที่ไม่มีใบพวกนี้ก็คือต้นซากุระนะคะพี่ๆ เจออีกแล้วนะพี่ๆสงสัยต้อง ได้เก็บให้เจ้าแสบแล้วแหละ <laughs> เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้นะที่จะเก็บให้ลูกสาวนะ เพราะน้องจะชอบ แต่หนูเก็บไปได้ก็เก็บไปครึ่งถุงแล้วนะพี่ๆ เจอเรื่อยๆก็เก็บเรื่อยๆนะ แต่ลูก ที่เข้าไปเก็บใกล้ๆป่านะโอ้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ตอนที่เก็บตอนแรกๆอ่ะลูกนิดเดียวนะลูกเท่านิดเดียว ตรงนู้นก็ที่นะนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะอันนี้ก็ แล้วออกกำลังกายนะพี่ๆเนาะ จะแสบชอบอันนี้มากเลยมันหมุนได้ <laughs> นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่จัง เราดู โอเคพี่หนูเจอละ เห็นไหมคะนี่ นี่ลูกที่เราจะเก็บไปให้ลูกสาวกันนะ เดี๋ยวหนูจะเก็บแถวนี้ มันนี่แน่นเยอะมาก เราอย่าปล่อยให้มันตกเปล่าๆนะ เราต้องเก็บให้ลูกสาวเรา เพราะหนึ่งเลย คือก่อนจะให้ครูเจ้าแสงคงจะเล่นนะพี่ๆเนาะ <laughs> ตามสไตล์นะ ตามสไตล์เขานะคะ เราก็จะเก็บไปเผื่อน้องเนาะ เอาพี่จัด เฮ้ย อย่าตกใส่หัวคอย ตก ลูกใหม่ๆตกมาเยอะเลยค่ะ เยอะเลย นี่ ถุงมาก่อน เราเก็บกันนะพี่ๆ จัดไป จัดไปเยอะๆ บางอันก็โดนเหยียบก็แตกเราก็ไม่เอานะ เราก็เอาแต่ลูกดีๆ โอ้ เราต้องเก็บลูกใหญ่ๆไปเยอะๆพี่ๆ เพราะตอนแรกเรา ไปเก็บลูกเล็กๆเนาะ ไปเก็บลูกเล็กๆซะเยอะเลยนะคะ เราก็จะเก็บลูกใหญ่ๆบ้าง